บุญเนี่ยไม่ได้เกิดจากการให้ทานอย่างเดียว ที่จริงอ่ะบุญเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ที่พระพุทธเจ้ายกไว้เนี่ยอ่าก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการ แต่ว่าเขาย่นย่อลงมาแล้ว เหลืออยู่สามอย่าง ก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสามประการ อย่างเช่นหนึ่งก็คือทาน สองก็คือศีล สามก็คือการภาวนาเออบางคนคิดว่าเออให้ทานอย่างเดียวเป็นบุญ ที่จริงไม่ใช่ เพราะว่าการรักษาศีลก็ยังเป็นบุญนะโยม แม้แต่ว่าถ้าโยมภาวนาแล้วทำให้จิตใจโยมสะอาด ผ่องใสไม่ขุ่นไม่มัว ก็เป็นบุญนะโยม เนี่ยแหละ คือถ้าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ บุญกุศลก็ทำให้ใจเรานะมีความสุข ผ่องใส